มาใส่เบ็ดพ้อเห็ดปลวกอีกแล้วครับพี่น้องครับ มันๆ เลย ได้อยู่ดอกครับ เจ้าหนึ่งครับ แต่ว่าอยู่เถียงนาหม่องผมพักเนี่ย ผมพ้อไว้อีกสามสี่ดอกนะครับ เดี๋ยวไปเก็บเอานะครับ แต่ว่าเฮามาพ้ออยู่โพนเก่าเลยครับ มื้อนั้นบ่ทันเห็นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บาน ตาหาบ่ดีบ่มื้อนั้นนะ <laughs> โชคหมานครับพี่น้องครับ ได้เบ็ดบ่หมาน แต่ว่ามาพ้อเห็ดปลวกอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อเช้าก็ไปกู้เบ็ดก็ได้พอสมควรนะครับ นี่ครับ โอ้โหย บ่ได้มา เมื่อวานบ่ได้มาพี่น้อง มื้อนี้ออกอีกแล้ว มีอีกบ่เนาะ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ชึบ อ๋อ ขาเน่าแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าที่เอาไม้จิ้มออกมาแล้วนะครับ พี่น้องครับ แตกพะเยาะ <laughs> แตกพะยุที่เพิ่นเอิ้น ดอกบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าจัดการเลยครับ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้มานะครับ คิดว่าน่าจะแม่นแท้ครับพี่น้องครับ แตกพะยุอยู่นี่ นานหังว่าด้วยพี่น้อง ดินมันแข็งนะครับ พี่น้องครับ เบ็ดก็ออกยาก เพราะมันเป็นดินโพนอยู่เถียงนานะครับ ปกติจะใช้ไม้จิ้มนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าตั้งแต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นถือนะครับ ถ้าใช้แบบว่าพวกเป็นเหล็กนะครับ เห็ดปีหน้าจะบ่ค่อยออกนะครับ อยู่นำโพนนะ ผมก็บ่แน่ใจว่ามันแม่นหรือบ่แม่นนะครับ แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ ดอกนี้นะครับ ขาอ้วนปุ๊บเลย แต่ว่าดินแก่นนะ ออกยาก อุ้ย อุ้ย แตกเลยครับพี่น้อง อุ้ย ผ่าถึงพี่น้อง น่าจะแม่นนะครับพี่น้องครับ นั่นน่ะ ว่าด้วยเลย <laughs> สะสมไปแก้วครับพี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ บนเนาเราที่ เอ้า ไม่ก็หักอยู่ สวยๆ เลยครับ ดอกนี้พ้อไว้แต่เมื่อคืนนะครับพี่น้องครับ ชึบ เพราะว่าบ่เอานะครับ พ้อไว้แต่เมื่อวาน เก็บมึงนี่ครับบัดนี้ครับ พ้อไว้เหมือนกัน โอ้โหย เก็บซ่าโพดบ่ คันเก็บแต่เมื่อวานก็ย่านมันช้ำนะครับ ชึบ เก็บซ่าโพดครับพี่น้องครับ ดอกรู้สึกว่าหนอนจะเจาะนะครับ ครับ ดอกนึงครับ สวยงามเลยครับ เห็นครับพี่น้องครับ ชื่อโผล่มาแต่ตอนไหนเนาะ เมื่อคืนบ่เห็นนะ สวยงาม มาสรุปผลงานเห็ดเฮามื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ ปลาบ่หมาน แต่ว่ามาหมานเห็ดนะครับ พี่น้องครับ ได้พอสมมาพาควรอยู่ครับ นี่อยู่เถียงนานะครับ บ่ได้มามื้อหนึ่ง มื้อนี้ออกบานเบิดเลยครับ พี่น้องครับ ผมว่าน่าจะออกเรื่อยๆ นี่อยู่อีกโพนหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ ได้สี่ดอก ชื่อโพนนี่ที่มันเน่ารอบที่แล้วนะครับ ฟืบ ดอกนี่ดอกใหญ่เลยครับ พี่น้องครับ นะครับ สวยงามเลย แต่ว่าดินน่าจะแข็งนะครับ ดินโพนก็เลยออกยากนะครับ โพนนี่ดินงามนะครับ ดินดำ แต่ดอกใหญ่ๆ ครับ สุดยอดครับ มันๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้คิดว่าจะแกงนะครับ เพราะว่าได้หลายพอสมควร คิดฮอดตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ เก็บอยู่นาโคก โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ เก็บอยู่นาโคกแต่ละเทื่อนะครับ ได้ว่ามันเป็นกะต่าน้อยนะครับ พี่น้อง เห็ดปวกตาบเนี่ย ออกแต่ละโพนเนี่ย อีกโพนหนึ่งนะครับ นาพ่อตาดม ผมเอิ้นแม่ลาวไปเบิ่งมันออกอ้อมโพนอยู่นะครับ แม่ลาวบ่เชื่อว่าผมขี้ตั๋วนะครับ ผมเป็นเด็กน้อย ผมยังจำได้เลย แม่ลาวก็จำได้นะครับ ไปเก็บงามอีหลีนะครับ ซุมื้อก็ยังจำได้ แต่ว่าไอ้อ้ายหยังบุครับ ไปเลี้ยงควายนำอยู่นานะครับ เพิ่นเอาขวานไปจิ้ม เพิ่นเห็นพวกผมเอาแล้ว เพิ่นเอาขวานไปจิ้มเอานะครับ มาปีหลังก็เลยบอกนะครับ นี่ครับ เป็นเทคนิคนะครับ ถ้าเห็ดออกอยู่โพน ส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยเอาเสียม เอามีด เอาหยังที่เป็นเหล็กนะครับ จิ้มนะครับ นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปแกงเห็ดปวกนำกันนะครับ นำบรรยากาศมาฝากมาต้อนพี่น้องเฮานะครับ